ในความรู้สึกก็คือเดินทางอันไกลแบบมากเลย ความรู้สึกอย่างเงี้ย ตามความได้ตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ย เราก็มีความปรารถนาซึ่ง ซึ่งมันไม่รู้หรอกมันมันมันปรารถนาไอ้ความนั้นมันคืออะไรเงี้ยจนกระทั่งโตมาเนี่ย มันเริ่มเริ่มเห็นกรอบของตัวเองครับแล้วความเป้าหมายที่มันชัดเจน อย่างเงี้ย ก็เลยลองเรียนรู้จากนักปราชญ์หลายๆท่านเนาะอ่าจากครูรุอาจารย์หลายๆท่านที่ท่านสอนมาเงี้ย โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้เรียนรู้ในบาลีเลย อันนี้เป็นข้อดี อ่ะสำหรับผมตอบก่อนเลยนะ เพราะผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือ แต่มีหนังสือที่อยู่เล่มเดียวคือบาลี ที่เป็นว่าด้วยภาษาและอักษรอย่างเงี้ย ผมไม่อ่านเลย ผมผมผมไม่เข้าใจเหมือนกันอย่างเงี้ยเนอะโดยโดยโดยปกติผมไม่ไม่ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือมาก อ่านทุกเรื่องนะครับ ทั้ง ทุกเรื่องเลย สามารถเข้าใจได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่พอไปอยู่เรื่องเดียวที่ไม่อ่าน แต่เน้นปฏิบัติ เน้นหาความจริงจากธรรมชาติจริง ๆ อย่างเงี้ย จากการเข้าใจด้วยวิถีของจิตจริง ๆอะไรเงี้ย มันก็ผ่านวิถีของการเรียนรู้ตัวเนี้ยมานานมาเยอะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยครับ มันล้มเลิกความตั้งใจนี้ออกไปเกินครึ่งละ มันคิดว่ามันมันมันคงไม่ได้มีวาสนาหรือไม่ไม่ได้เจอคนที่เข้าใจ เพราะการเรียนรู้ก่อนหน้านี้มาเนี่ย มันมันเป็นการเรียนรู้จากสิ่งที่เรียกว่าหนังสือตำราหรือที่เขาพูดกันอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายอ่ะมันไม่ได้มีใครมาบอกผมนะว่าคนนั้นไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่อ่ะแต่ใจผมอ่ะ มันปฏิเสธไปได้ไปไปด้วยความรู้สึกอันชอบธรรมเนาะเอ่อในการตัดสินในในในเหตุนั้นว่ามันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ย มันตีความเอาแม้กระทั่งเป็นเรื่องของการปรุงก็ถูกก็ก็ใช่นะ แต่มันจะไม่เสียใจกับการเดินออกมาทุกครั้งเลย แบบนั้นอย่างเงี้ย จึงจึงจึงพูดได้ว่าผมเนี่ยผ่านครูบาอาจารย์มาเนี่ย ผมใช้คำว่า มันนับไม่ถ้วนน่ะ นับไม่ถ้วนเลย ผม ผมไม่รู้จะกล่าวคำไหน จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย มันมันมีต่อต่อขึ้นมาตัวเนี้ย มันก็เลยเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็ได้ผ่านจากคนนั้นคนนี้จนมาถึงเนี่ยท่านอาจารย์หุบเขาเนี่ย คือ ด้วยด้วยสิ่งที่มันเรียนรู้จากสิ่งที่ถูกและผิดเนาะอ่า ถูกของเขานะอ่า แต่เข้าใจของเรามันไม่ถึงนะอย่างเงี้ย เราจนมาถึงวันหนึ่งเนี่ย ผมตกกระไดพลอยโจรด้วยด้วยด้วยใจที่มันแบบเฮ้ย เรามาฟังคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยเนาะเออไอเสียงกบอย่างเงี้ย เสียงกบที่มันร้องออกมาอย่างเงี้ย แล้วมันจบที่เสียงกบนั้นเนี่ย นั่นแหละเป็นการตื่นรู้ครั้งแรกของผมเลยนะ ผมอะต้องใช้คำพูดว่าเหมือนเจอขุมทรัพย์เลย ใช้คำพูดได้แบบแบบแบบสะเทือนฟ้าเลยคือแม่งโคตรตื่นเต้นเลย
จริง
มันรู้มันเองเลย ว่าว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันเป็นธรรมแจ้ง มันเป็นสิ่งที่เขากล่าวแล้วถูกด้วยอะไรเงี้ยทั้งๆที่เขาไม่รู้เลยว่าเขาบวชหรือเปล่าไม่ได้บวชอะไรเงี้ยเพราะตอนเห็นว่า อ่าเป็นผมยาวอยู่อะไรเงี้ยครับ
เรามีมีหลายอัน
ก็เลยลองไปทำดูสามวัน ลองฟังดูนะ
ของพี่ต้อง
ฟังเฉยๆไม่ได้ทำอะไรนะ
อาจจะเข้มกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างนี้
ขอโทษนะครับ ฟังเฉยๆเนี่ยฟังไปเรื่อยๆ
ประมาณนี้แหละ
จนมันจับได้ว่าไอ้เสียงที่มันเกิดขึ้นน่ะเราเป็นเสียงเดียวกับสิ่งนั้นเลยนะ
ว่ามันเจ็บเลยนะ
ตอนนั้นน่ะ
แต่ต้องลองของดูถ้า
อ่ามันฟังอย่างเงี้ยมันฟังไปฟังไปฟังมาปุ๊บไอ้เสียงนั้นเกิดปุ๊บเราเป็นเสียงเดียวกับตรงนั้นแล้วก็จบลงและดับลงกับพร้อมกับเสียงนั้นเลย
มันแพงมากนะพี่
อืมแล้วก็พร้อมกับมีตัวใหม่ที่เกิดขึ้นมาผมเห็นอย่างเงี้ยเหมือนหมูสับอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตอนนั้นผมจะเรียกหมูสับผมไม่รู้มันเรียกอะไร
เพราะว่าหนูว่ารู้เลยว่า
เนี่ย ด้วยความที่เราไม่เข้าใจบาลีและภาษาอย่างเงี้ยเราก็จะคุยภาษาของเราอะไรอย่างเงี้ย ออกมา
ของพี่นาฬิกาไซส์ใหญ่นี่ก็กลายว่า
มันเลยเกิดรู้สึกความความเรียกว่า
เชื่อเลยว่าพี่เฟิร์สต้องไม่อยาก
เรียกว่าความ
พอเขารู้ก็มารู้เนี่ย
ปิติเนาะเออใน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 สิ่งที่เราได้เจอเอ่อเรียกว่าปราชญ์ผู้รู้แล้วกันอย่างเงี้ย
ถ้าเหมือนก็
จนกระทั่งคือการได้เข้ามาเรียนรู้และฟังธรรมจากท่าน ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยคือผมไม่เคยนั่งสมาธิไม่เคยนั่งสวดมนต์ไหว้พระอ้อนวอนไม่มีเลย ความเห็นในเรื่องของทางโลกจากในอดีตที่ผ่านมามันหายไปเลยครับ มันหายไปเลยนะจากความเชื่อที่มีอยู่จริงและเป็น อะไรที่ยอมรับในตำราอย่างเงี้ย ในความเชื่อที่เขาเล่ามาเขาบอกว่าและการเหนี่ยวรั้ง จากการยึดอย่างเงี้ยในความเห็นนั้นอย่างเงี้ย
เช้าหนูไม่กิน
มันเริ่มจางคลายครับ
อร่อยนะ
จางคลายจากความความความเป็นเราไปยึดแล้วกันเนาะอย่างเงี้ย ผมเริ่มมองสิ่งที่มันเป็นภายนอกด้วยการที่ไปตีความ ด้วยการที่เราไปไปปรุงหรือไปยึดเอาในความหมายของผู้อื่นอ่ะเริ่มน้อยลงน้อยลงแต่มันย้อนกลับมาดูตัวสังขารเนี่ยของเรามากขึ้นจนจนจนมันได้เห็นความจริงว่าไอ้สังขารนี่แหละเป็นตัวพาเราเนี่ยแหละรูปนามขันธ์ห้านี่แหละครับมันเป็นตัวพาเราออกจากกองทุกข์จริงๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้อยู่ที่ไหนและสุดท้ายเนี่ยด้วยความแยบคายของความเป็นเรียกว่าปีชาญาณเนาะของท่านอาจารย์เนี่ย ท่านจะรู้เลยว่าคนคนนี้ต้องคุยยังไงอย่างเงี้ยที่แรกเราก็ไม่เข้าใจนะสุดท้ายจนผมเลยตกผลึกลงที่ว่าอ๋อมันอาศัยญาณปัญญาไปรู้แจ้ง ไปรู้แจ้งแห่งขันธ์ห้านี้เองอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีความเป็นพิสดารพันลึกเหมือนที่ในตำรงตำราเขาอ่านเลยนะ อย่างที่เขาคุยกันอย่างเงี้ยนะครับเป็นแบบนั้นแบบเนี้ยผมเลยรู้ว่าทั้งหมดบนโลกใบนี้มันเป็นเรื่องของการปรุงแต่งหมดเลย เป็นเรื่องของการปรุงแต่งหมดเลย
จริงก็ไม่ได้
ครับ มันเป็นเรื่องของสิ่งที่ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเคยเกิดขึ้นอยู่แล้วหรือไม่เคยเกิดขึ้นและมันกำลังจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยหรือมันกำลัง เป็นอยู่ในปัจจุบันอย่างเงี้ย
พี่พูดเรื่องจริงไม่กิน
นะครับมันก็เป็นความจริงที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยแต่ปัญญาของผู้ที่เข้าใจมันไม่ถึงกฎแห่งธรรมชาติเนี่ย
มา
มันไม่เข้าใจกฎแห่งธรรมชาติเนี่ยอย่างเงี้ยครับ พอมันไม่เข้าใจปุ๊บมันก็ไหลลงไปสู่ความเป็นความมีอย่างที่เราเคยยึดมา
นาย
ตัวเนี้ย ผมก็เลยเรียนรู้จากตรงนี้แหละซึ่งพอวันหนึ่งมาเนี่ยผมรู้สึกผมเริ่มคุยกับคนชาวบ้านไม่รู้เรื่อง เริ่มคุยกับใครไม่รู้เรื่องเพราะอะไรเพราะความเห็นผมมันเปลี่ยนไปไง ความเห็นมันเปลี่ยนไป ไม่ได้เปลี่ยนแบบยึดมั่นนะแต่มันเป็นการปักหลักลงสู่ความจริง อย่างเงี้ยครับไปเห็นความจริงเสียอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย จึงจึงจะอธิบายให้อีกคนหนึ่งฟังเนี่ย มัน มันไม่ได้ยากนะ แต่มันจะเกิดปฏิฆะในความที่เป็นคนอื่นอีกอย่างเงี้ย คือเรียกว่าความเห็นของเรามันไม่สอดคล้องกับความจริงที่เขาเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยครับ อ่าแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ผมทุกข์นะแล้วผมก็ไม่ได้จางคายจากความเห็นนั้นออกไปเลย อย่างเงี้ย ผมจึงสรุปเอาได้ว่า ผมมองว่าใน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 ยุทธจักรของการเรียนรู้อย่างเงี้ยครับนะครับ มันมันไม่อาจกล่าวในความเป็นมีอยู่ได้ไม่ว่าแม้ทั้งศาสนาอย่างเงี้ยบนความเชื่อกันทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยเนี่ย มันจริงของมันที่มันเป็นนั่นแหละแต่ถ้าเรามันเป็นสัจจะของความจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้ปรากฏศาสนา ไม่เคยปรากฏในความมีและความเป็นของเราในสังสารวัฏเนี่ยในขณะสังสารวัฏของผมเนี่ยคือ ที่กล่าวก่อนเลยนะอืมเพราะเราหลงไง หลงในความเชื่อไง หลงในในเชื่อที่มันเป็นในในในอัตภาพที่มันเกิดมาในความเห็นในความเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย วันหนึ่งมันมันมันเป็นการพลิกจากกลาหรือมืออีกด้านหนึ่งไปอยู่อีกด้านหนึ่งเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ปัจจตังจริงๆแต่ละบุคคลจึงจะไปเห็นได้ด้วยญาณปัญญาญาณของเขาอะไรเงี้ย นะผมจึงต้องต้อง ต้องต้องไม่รู้จะพูดยังไงออกมาเลยบางทีเรานั่งคุยหรือนั่งฟังคนอื่นพูดแต่ก็ไม่ได้มีปฏิฆะในความเห็นนั้นนะอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันมันก็ถูกของเขานั่นแหละครับ ไม่ได้ผิดหรอก ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีใครผิดหรอกครับไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายขาวเนี่ยกุศลและอกุศลก็จริงนะแต่ผมเห็นว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ถ้าผมสรุปลงได้ว่าความเข้าใจของผมนะทุกอย่างเป็น เป็น อวิชชา ผู้ที่จะเห็นอวิชชาได้เนี่ย ยากมากเลย ถ้าเห็นอวิชชาตัวเดียวมันจะพลิกจากอวิชชาเป็น วิชาเลยครับ มันจะเห็นอย่างนั้นเลยนะมันจะเหมือนเรื่องเดียวกันนะครับ แต่มันต่างกันที่ความเข้าใจนะครับ นะครับในความเห็นนั้นมันมีแต่ความว่างเนี้ยแล้วปราศจากความเป็นเรา เนี่ยธรรมมันจึงเป็นเช่นนั้นนะครับ แค่นี้แหละครับสาธุครับ